สวัสดีครับเราอยู่ในเกม Sekiro Shadows Die Twice อีกครั้งหนึ่งนะครับ มาหาองค์หญิงกันเถอะ แต่ท่าน ไม่รอดแล้วข้า
私はあの方たちを失いたくない。
ไม่อยากสูญเสียท่านพวกนั้นไป
けれ皆と
ข้าจะต้องแยกจากทุกคนก็เป็นได้เจ้าค่ะ
別れることになるかもしれません。そう言って
พูดถึงขนาดนั้นแล้วเพื่อข้าสินะเจ้าค่ะ
くれるのですね。
ไม่ได้พูดอะไร
いいえ、
ไม่หรอกนะ
皆。
ทุกคน
あのお方は
ท่านผู้นั้นน่ะเป็นคนอ่อนโยนจริงๆเจ้าค่ะ
本当にお優しいのですよ。これを渡してくださったのも。
อุตส่าห์มอบสิ่งนี้ให้กับข้าด้วย
おい。
เฮ้ย อ๋อ
巫女の忍び、
นินจาบุตรแห่งสวรรค์
いらしていたのですね。
มาแล้วสินะเจ้าค่ะ
おかげで友たちと深く
เพราะได้ความช่วยเหลือของท่านข้าก็เลยสามารถพูดคุย
語らうことができました。
กับเพื่อนๆได้อย่างใกล้ชิด
落ちの巫女たち
เหล่าอมฤตกุมารเหรอ
か。
はい、それで
เจ้าค่ะทีนี้ข้ามีเรื่องอยากจะบอกท่าน
あなたにお伝えしたいことがあります。留飲を断つのではなく、
เกี่ยวกับหนทางคันคืนสายเลือดมังกรสู่ที่มันควรจะอยู่แทนที่จะตัดมัน
あるべき場所にお返しする道について。
กลับคืนสู่การเป็นสายเลือดมังกร
留飲を返す。
そうです。
ถูกแล้วเจ้าค่ะ
留飲は
สายเลือดมังกร
故郷を放たれ、
ถูกปล่อยจากบ้านเกิดและไหลมาถึงญี่ปุ่นแห่งนี้
この日の本に流れ着いたもの。
สิ่งที่ไม่ควรอยู่จึงมาอยู่ในที่ที่ไม่สมควรอยู่
あるべきではない場所に、あるべきではないものがある。故に、
ด้วยเหตุนี้คนที่คิดจะให้กำเนิดชีวิตอันผิดเพี้ยนอย่างเช่นพวกข้าเนี่ยคงไม่มีวันหมดไป
我らのような歪んだ命を生み出そうとする者も皆無のでしょう。留飲や
สายเลือดมังกรและพวกข้าผู้มีความเกี่ยวพันกับสายเลือดมังกร
留飲に連なる我らは、きっと帰るべきなのです。
ควรจะกลับไปเจ้าค่ะ
西へ、
กลับสู่ทิศตะวันตก
神なる竜の故郷へと。
สู่บ้านเกิดของมังกรเทพ
ただ、
เพียงแต่ว่า ทำอย่างไรจึงจะไปที่นั่นได้นั้น
いかにしてたどり着くか、
ข้าเองก็ยังไม่รู้
それはまだわかりません。
ผู้ที่รู้แน่ชัด
定かなことを知る者は。
仙法上人ならば、
หากเป็นผู้ที่อยู่ในเซมโปจิหรือไม่ก็
あるいは、
それは
คือใครกัน
誰だ？
この仙法寺の開祖です。
ผู้ก่อตั้งวัดเซมโปจิเจ้าค่ะ ไม่รู้ว่าอายุเท่าไหร่แล้วกันแน่
弱いは果たしていかほどか。体内くぐりのうちに
ขังตัวเองระหว่างทางเดินผ่านถ้ำเจ้าค่ะ
こもっています。巫女の忍びよ。
ท่านนินจาบุตรแห่งสวรรค์อะไรล่ะ
何だ？
これは、
นี่อีกเป็นอีกหนึ่งเส้นทาง
不死立ちとは
ที่แตกต่างจากการตัดอมรณา
また異なる道。故に、
ดังนั้น ข้าจะไม่ฝืนใจท่านนะเจ้าคะ
無理にとは申しません。もし、
หากท่านปรารถนาหนทางแห่งการคืนสายเลือดมังกร
留飲を返す道を望まれるならば、
ท่านช่วยถามวิธีจากผู้ที่อยู่บนเซนโปจิได้ไหมเจ้าคะ
仙法上人より、その術を聞き出していただけぬでしょうか。
และบอกช้าไปนะเรานะข้าจะลองเก็บไปคิดดู
考えておこう。
แต่ว่าไอ้หินแปลกๆนั้นมันหาจากไหนกันครับ เขาบอกว่ามีคนรู้ทางนะ อันนี้มันเป็นอีกหนึ่งทาง เอ่อ หนึ่งจุด ทางจบใช่ไหม ก็คือเรา โหดแล้วด้วย แล้วใครจะรู้ทางวะเนี่ย เอ๊ะ มีสองทางเดิน เอ้ย ทางนี้เคยมาไหม อ๋อ ต้องเคยมาเพราะของเก็บไปแล้ว โอ้ คัมภีร์เกี่ยวกับการเดินทางสู่ความหยั่งรู้ชั่วนิรันดร์ การเดินทางของอมรณาอย่างข้าเนี่ยไม่มีสิ้นสุด พวกอมรณาติดอยู่กับการรอคอยชั่วนิรันดร์ ให้บุตรสวรรค์ดื่มน้ำตาแข็งของมังกรจนหมด และให้เปลทานลูกพลับอสรพิษสองผล ให้บุตรสวรรค์เนี่ยสถิตอยู่กับเปลชั่วชีวิตนิรันดร์ และการเดินทางกลับถิ่นมังกร ทางทิศตะวันตกก็จะสำเร็จ เราเจอกันช้าไปอะนะ เนี่ยตำรานี้ให้กับ น้องเมื่อกี้นะครับ แล้วเราก็ ก็จะเป็นอีกหนึ่งตอนจบไปแหละ คือผมว่าไม่อยากจะให้น้อง <sighs> บุตรแห่งมังกรเนี่ย บุตรสายเลือดมังกรน่ะต้องจากไปไงแต่ว่า ตอนนั้นมันไม่มีทางเลือกครับ
巫女の忍びよ。
ท่านบุตรแห่งสวรรค์ท่านได้พบอยู่บนเซมปาจิมาแล้ว
もしや仙法上人と会ってきていただけたのですか。
หรือยังเจ้าคะ
死んでいた。
ตายแล้วผู้ที่อยู่บน
仙法上人は
เซมโปจิคือผู้ควบคุมแมลง
虫つき。何故
เหตุใดจึงเป็นแบบนั้น
そのようなことが。
だが
ก็ตายไปแล้วแต่เขียน
書が残っていた。
ทิ้งไว้นะ
これを。
拝見します。
ขอดูหน่อยเจ้าค่ะ
なるほど。
อย่างนี้นี่เอง
蛇垣というものを二つ食らえば、
หากกินลูกพลับอสรพิษเข้าไปสองลูก
竜陰の巫女を収める
คนคนนั้นก็จะกลายเป็นเปลให้บุตรแห่งสวรรค์
ゆりかごとなれる。
ผู้มีสายเลือดมังกร
そうすれば、
เมื่อทำดังนั้นสามารถคืนสายเลือดมังกรกลับสู่บ้านเกิดได้
竜陰を故郷にお返しすることができる。私が、
ข้านั้น
そのゆりかご、
จะเป็นเปลให้เองเจ้าค่ะ
私がなりましょう。
お主、
เจ้าอ่านสิ่งนี้
しかと読んだのだな。
กับใครบางคนสินะ
もちろんです。
แน่นอนเจ้าค่ะ อืม
私は、
ข้าคืออมฤตกุมารเพียงหนึ่งเดียวที่เหลือรอด
越智の巫女、ただ一人の生き残り、生中には死にません。
ไม่อาจตายแบบครึ่งครึ่งกลางๆได้
巫女の忍びよ、
นินจาบุตรแห่งสวรรค์เอ๋ย
竜陰を返す道を望まれるならば、
หากท่านปรารถนาหนทางแห่งการคืนสายเลือดมังกร
二つの蛇垣をお持ちください。
ท่านจงนำลูกพลับอสรพิษมาสองลูก
心当たりはあるのか。
ก็พอเจ้าพอนึกออกมา
おそらくは、大蛇より取れる肝かと、
<laughs> ตับของงูนะดีงูอะไรเงี้ยนะ
柿のように赤く染まっていると言います。
กล่าวกันว่ามันถูกย้อมเป็นสีแดง มีแล้วจ้ะ
巫女の忍びよ。
ได้แล้วสิครับ
ああ、手に入れた。
ได้มันมาแล้วล่ะ
この赤き様、
สีแดงแบบนี้ไม่ผิดแน่
確かに柿とは
สมแล้วที่ถูกเรียกว่าลูกพลับนะเจ้าคะ
よく申したものですね。
まことに食らうのか。
เจ้าเชื่อจริงๆอย่างนั้นเหรอแน่นอนเจ้าค่ะ
もちろんです。そうすれば我が体は
เมื่อทำดังนั้นร่างกายของข้า
竜陰をお返しするための
ก็จะกลายเป็นเปลเพื่อนำสายเลือดมังกรกลับสู่ถิ่นของมัน
ゆりかごとなりましょう。ただ、
เพียงแต่ว่า
あなたの前でそれをするのは
ข้าไม่อยากทำเช่นนั้นต่อหน้าท่านเลยเจ้าค่ะ
はばかられます。時を置いて、
ท่านช่วยทิ้งเวลาสักระยะแล้วค่อยมาใหม่นะเจ้าค่ะ
またおいでください。いただいた二つの蛇垣を食べ、時を置い
わかった。
เข้าใจละ มังกรคืนถิ่นเหรอ แอบฟัง ลองกินลูกหัวใจมังกรนะ ดีงูอ่ะ แล้วยังไงต่อครับ โอเค
巫女の忍び、
นินจาบุตรแห่งสวรรค์
そこに
ท่านอยู่ตรงนั้นหรือเจ้าคะ
いらっしゃるのですか。
เอามองไม่เห็นเหรอ
お主、
โอ้ดวงตาของเจ้า
目が。
やはり
ท่าน
いらしてくださったのですね。
อุตส่าห์มาจริงๆด้วยนะเจ้าคะ
巫女の忍びよ、
ท่านนินจาบุตรแห่งสวรรค์
私は
ดูเหมือนว่าข้าเนี่ย
ゆりかごとなれたよう
จะกลายเป็นเปลได้เรียบร้อยแล้วเจ้าค่ะ
手を
ท่านช่วยจับมือข้าหน่อยได้ไหมเจ้าคะ
取っていただけますか。
ああ、
เออ
これは。
นี่คือ
ひんやりと
มันเย็นยะเยือก
氷室のようでございましょう。
ราวกับน้ำ กระท่อมน้ำแข็งเลยเพราะฉะนั้น
だからほら、
นี่ไงล่ะ
私の涙も
น้ำตาของข้า ก็จับตัวแข็งก่อนที่จะร่วงหล่นเหมือนกัน
こぼれ落ちる間に凍てついてしまう。この氷涙を
ท่านรับน้ำตาน้ำแข็งนี้ไปเถอะ
お授けしましょう。
เจ้าค่ะ น้ำตาจากอมฤต กุมารที่กลายเป็นเปลเกิดจากการเย็นเป็นน้ำแข็งจนเป็นเช่นนี้หากน้ำตา มังกรและอสุน้ำแข็งนี้ให้โคโร่ดื่มพร้อมกันเนี่ย ก็สามารถประกอบพิธีไกวเปลได้น้ำตามังกรเย็นเฉียบหมายถึงสิ่งนี้นี่เอง
氷涙か、もしや。
อสูรน้ำแข็งใช่แล้วเจ้าค่ะ
はい、おそらくは
บางทีการแสดงให้เห็น
冷たい竜の涙が指すのは、
น้ำตามังกรอันเย็นเฉียบที่ว่าเนี่ย
竜の涙とともに
น่าจะหมายถึงการดื่มน้ำตาน้ำแข็งนี้พร้อมกับน้ำตาของมังกร
この氷涙を飲んでいただくことかと。さすればきっと
เมื่อทำเช่นนั้น
九郎様に
ท่านคุโร่ก็จะได้บรรทมในเปลตามความปรารถนาอย่างแน่นอน
ゆりかごに宿っていただくことが叶うでしょう。
อืม แต่ว่านะ ท่านคุโร่ไม่อยู่แล้วครับ อันเนี้ยเป็นอีกหนึ่งทางจบแน่นอนนะครับ แค่ว่า
巫女の血の竜の涙を手に、
ああ。
これがお渡しした氷涙とともに我がゆりかごへ宿って竜印を返すことを望ま竜の涙、そう。
มาลูกพับให้
牡蠣だ。
ああ、
食え。
はい。ああ、これほどおいしい。
そう。
ชอบกินลูกพับจริง
なんだ。
お手を、
ああ。
白金の豊穣を。
これは
พืชผลสีเงิน
冷たい。
凍えたこの体が
ร่างกายเย็นนี้ทำให้ข้าวสารเปล่งประกายเยือกเย็นได้เป็นแน่
お米を冷たくか
まるで
ประดุจละอองหิมะ
ささめ雪だ。
ではそう呼びましょう。
ถ้าอย่างนั้นข้าจะเรียกอย่างนั้นละกันนินจาบุตรแห่งสวรรค์เอ๋ย
巫女の忍びよ、ささめ雪を
เชิญรับละอองหิมะไปสิ
どうぞ。
いただこう。
お米はきっとまた
โอ้น่าสงสารน้องนะ
巫女の忍びよ、無事九郎様と共に戻っ
เฮ้ ไม่ได้แล้วครับ มันจบแล้วนะฮะ คือถ้าเลือกเส้นทางเนี้ย มันจะเป็นเส้นทางที่ พา เป็นเหมือนอารมณ์เหมือนเส้นทางพิเศษมากกว่า ก็คือ พาสายเลือดมังกรกลับสู่ เขาเรียกอะไร เริ่มเบลอ กลับสู่ทางที่มังกรเคยมา คือมังกรนะมาจากทิศตะวันตกนะครับ แล้วมายัง แดนอาทิตย์อุทัยเนี่ย ญี่ปุ่นนี่แหละ แล้วก็ทำให้ดินแดนแห่งนี้บิดเบี้ยวไปนะครับ ก็คือวิธีก็คือเอาเลือดของมังกรเนี่ยคืนกลับสู่ถิ่นเดิมแค่นั้นแหละ แต่ประเด็นก็คือ มันจบแล้วครับ ส่วนน้องผมไม่รู้อยู่ไหนแล้วอะ ก็คือ น้องเราไม่รอดแล้วไงนางคุโร่ ดังนั้นก็ ผมได้มาได้มากสุดแค่นี้แหละ อืม เพราะมัน ผมเลือกทางนั้นไปแล้ว คือถ้าไม่มอบน้ำตา มังกร น้องก็จะคืนชีพอะไรเงี้ย แล้วก็ สุดท้ายทุกอย่างก็จะกลับเหมือนเหมือนเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าการเลือก เส้นทางทั่วไปอย่างเงี้ย ก็คือเป็นการจบแบบปกติของคนทั่วไปเลย ก็ก็จะมีสายเลือดมังกรใหม่ เพราะว่าต้น ต้นตอแห่งปัญหามันยังไม่ได้แก้ไขอะนะ อืม ชีวิต ดังนั้นทางที่จะแก้ ต้นตอของไอ้ปัญหาเนี่ย มันไม่ใช่ที่ องค์ชายนะครับ แต่แบบเอาเลือดกลับไปก็ไม่ทำให้เกิดเป็นลูป ไอ้ทางที่เราเลือกธรรมดาเนี่ย มันคือการเลือกถ้าเอ่อที่ให้ จบ ลูปขององค์ชาย แล้วก็กลายเป็นองค์ชายคนใหม่อะไรเงี้ยนะ ก็จะกลายเป็นนินจาคนใหม่ที่จะต้องรับผลต่อไปอะไรเงี้ยคิดว่านะครับ แล้วก็ผมไปดูมาอีกอันนึงก็คือเราสามารถช่วยชีวิตองค์ชายได้นะ แต่ว่า ต้องแอบคุยกับ หมอหญิงครับ ว่าเออเราอยากจะรักษาชีวิตของขององค์ชายไว้นะ ก็จะต้องไปตามหาพวกข้อมูลต่างๆเนี่ย ว่า ต้องทำยังไงให้องค์ชายยังรอดอยู่ได้นะครับ ไอ้ Secret Ending เนี่ยคือ อยู่ในตอนจบที่พี่เอก Heartrocker เล่นไว้นะครับ ก็เป็นแบบจบยากเหมือนกันนะแต่ต้องคุยกับ เอ็น พี ซี ให้เยอะๆนะ คุยเสร็จปุ๊บเรียบร้อย องค์ชายก็จะมีชีวิตแต่ว่าเราจะเสียสละชีวิตตนเองนะเพราะว่าเราเป็นสิ่งบิดเบี้ยวตัวสุดท้ายที่รอดอยู่ประมาณนั้นนะ โอเคประมาณนี้แหละครับ สรุปแล้วก็ ของที่เราได้มาเนี่ย อันนี้เอาไว้เป็น Secret Ending นะครับ น้ำตามังกรซากุระ กับอสูรน้ำแข็งเนี่ย ผสมกันแล้วก็ให้องค์ชายดื่ม ก็จะเป็นกลับไปสู่ต้นตออันใหม่ แล้วก็ จัดการบอสตัวสุดท้าย แบบ ได้ของมาธรรมดาก็เป็นการจบแบบธรรมดาทั่วไป กับอีกทางหนึ่งคือ bad ending ก็คือเราเลือกอยู่กับพ่อนะครับ แล้วก็หักหลังกันไปหักหลังกันมาสุดท้ายก็คือ เรา ก็หักหลังทุกคนอะไรประมาณนี้นะ โอเคประมาณนี้เดี๋ยวผมจะฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วก็ไปสู้กับ อสุระ ไฟข้างนอกนะครับ ก็น่าจะได้เป็นครบ เครื่องของบอสนะ ประมาณนี้นะ <laughs> part นี้ไม่มีอะไรมากนะมามาพูดบ่นๆนะว่าเออมันมีทางจบที่ใกล้จะจบแล้วแต่ผมดัน ไปไม่สุดนะครับ ดันลืม อุตส่าห์มีของแล้วอ่ะน่าจะไปคุยกับน้องหาน้องให้เจอก่อนแล้วค่อยไปหาตอนจบอ่ะเนาะ ประมาณนี้โอเคขอบคุณนะครับ เกมดีเกมโดน ใครชอบแนวโซยากๆนะครับก็จัดมาเล่นได้นะสนุกสนาน นะจ๊ะ เจอกันใน part หน้าสำหรับวันนี้ผมพักไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ